ซีรีส์ธรรมะ ว่างมีกฎสากลแห่งชีวิต อี พี สอง ชีวิตคือการเคลื่อนไม่หยุด การทำงานของว่างและมี สาธุชนทั้งหลายตอนที่แล้ว เราได้พูดถึงการกำเนิดชีวิต ว่ามาจากการทำงานร่วมกันของสิ่งไร้รูป และสิ่งมีรูป ว่างและมี วันนี้เราจะมาดูกันว่า หลังจากชีวิตเกิดแล้ว ว่างและมียังคงทำงานอย่างไร และส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของเราอย่างไรบ้าง ส่วนที่หนึ่ง การเคลื่อนไหวของว่างและมี ต้นฉบับ我们有生命是因为有不有、空不空而一直在运作，不能停。แปลว่า ชีวิตของเราดำรงอยู่ได้ ก็เพราะมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ที่ทำงานอยู่ตลอดเวลาไม่อาจหยุดได้เลย เหมือนกับลมหายใจครับ ถ้าเราหยุดหายใจเพียงนิดเดียว ชีวิตก็จบลง ฉันใดก็ฉันนั้น ว่างและมีต้องเคลื่อนไหวไม่หยุด เลือดต้องไหล หัวใจต้องเต้น ความคิดต้องแล่น กรรมต้องหมุนเวียน หากหยุดลงเมื่อไร ทุกสิ่งก็สลายทันที เช่นการเดินก็คือว่างและมี เมื่อขาเหยียบลงคือมี เมื่อยกขาขึ้นก็คือว่าง การกินก็เช่นกัน ต้องว่างและมี ท้องต้องว่างจึงใส่อาหารเข้าไปได้กลายเป็นมี เมื่ออาหารเต็มท้องแล้วคือมี ก็ต้องย่อยและเอาออกคือว่างอีกครั้ง สลับกันไม่หยุด การหายใจก็เป็นเช่นนี้ ส่วนที่สอง ความสัมพันธ์ของกายและจิต ต้นฉบับ身体和意识也是有不有、空不空的结合แปลว่า ร่างกายกับจิตสำนึกก็เป็นการรวมตัวกันของมีไม่มีว่างไม่ว่าง เรามักจะคิดว่าร่างกายเป็นของจริงที่จับต้องได้ ส่วนความคิดเป็นของล่องลอย แต่ท่านสอนว่า ทั้งสองอย่างก็ไม่ใช่ของแท้ทั้งสิ้น ร่างกายเกิดจากการรวมตัวกันของอาหาร น้ำ เลือด และยีน ซึ่งเปลี่ยนไปตลอดเวลา จิตใจเกิดจากกรรม ความทรงจำ และความรู้ที่สะสมไว้ ซึ่งก็ไหลไปไม่หยุด ดังนั้น ร่างกายและจิตต่างก็เป็นว่างและมีเช่นเดียวกัน การฝึกสมาธิเมื่อภายนอกเคลื่อนไหวคือมี ภายในต้องสงบคือว่าง คือการทำงานด้วยจิตว่าง เมื่อภายนอกคือร่างกายว่าง ภายในคือจิตใจก็เคลื่อนไหวอีกแล้ว ส่วนที่สาม ว่างและมีสร้างทุกข์ได้อย่างไร ต้นฉบับ 若不明白空有，更会执着，以为永恒，就会生苦。แปลว่า ถ้าไม่เข้าใจว่างและมี ก็จะยึดติด คิดว่าสิ่งทั้งหลายเที่ยงแท้ถาวร และเพราะเหตุนั้นจึงเป็นทุกข์ นี่คือจุดสำคัญครับ คนส่วนมากหลงคิดว่าสิ่งที่เรามีจะอยู่กับเราตลอดไป บ้าน รถ เงิน ชื่อเสียง หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ แต่เมื่อวันหนึ่งสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนไปเราก็ทุกข์ เพราะเราไม่เห็นว่าทุกสิ่งคือว่างและมีที่ไหลไปเรื่อย ไม่เคยหยุดอยู่กับที่ ส่วนที่สี่ การอยู่กับว่างมี ต้นฉบับ 觉知空有的流动，就会随顺，不再抗拒。แปลว่า ถ้าเราตื่นรู้ต่อการไหลของว่างและมี ก็จะดำเนินไปตามมันได้ ไม่ต่อต้านอีกต่อไป การรู้ว่าทุกอย่างแปรเปลี่ยนอยู่เสมอ ทำให้เราไม่ฝืน สุขก็รู้ว่าไม่เที่ยง ทุกข์ก็รู้ว่าไม่ยั่งยืน สิ่งที่ได้มาก็ไม่ยึด สิ่งที่เสียไปก็ไม่โศกเศร้าเกินไป นี่แหละครับ คือการอยู่กับกฎของว่างและมีอย่างแท้จริง บทสรุปครับ ชีวิตคือกระบวนการที่ไม่หยุดเคลื่อนไหว ทุกสิ่งคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง ที่รวมตัวกันชั่วคราว ถ้าเราไม่เข้าใจ เราก็ยึดถือคิดว่าทุกอย่างเที่ยงแท้จึงเป็นทุกข์ แต่ถ้าเราเห็นความจริง เราจะปล่อยวาง เดินไปตามกระแสของกฎสากลนี้ แล้วความสงบ ความอิสระก็จะปรากฏในใจของเราทีละน้อย ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง หากท่านมีความคิดเห็นใด โปรดแบ่งปันไว้ใต้คอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี สาม ตอนจบ สวัสดีครับ